9 seconds. That's what I'll give you to decide your fate.
Ciao Roberto.
Roberto, tell me, what did you do back home?
Government work. I'm retired now.
This happens in many towns. The mafia. They're like cancer. No cure.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ T Studio แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังดู The Equalizer มัจจุราชไร้เงา 3 ก็สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย และก็ไม่ได้ดูตัวอย่างด้วย ก็คือก่อนจะฉายเนี่ยเราก็เช็คในเมเจอร์แหละ ก็เห็นโปสเตอร์มันขึ้นอยู่จะฉายวันนี้วันนี้ แต่พอถึงวันฉายจริงผมก็เอ้าลืมฉายแล้วเหรออ้าวเหรอ แล้วก็เข้าไปดู ก็คือตัวอย่างก็ไม่ได้ดูแหละ ก็ไม่รู้ว่าในเรื่องเขาจะเล่าอะไรยังไง ตัวร้ายหลักในเรื่องคือใคร ก็คือไม่ได้รู้เลย ทำให้ช่วงต้นเรื่องของหนังเนี่ย จนถึงช่วงกลางๆเรื่องอ่ะ คือก่อนที่ลุงแมคคอยจะไปแบบฆ่าไอ้คุณน้องของวินเซนต์อ่ะ คือตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงช่วงนั้นอ่ะ คือผมรู้สึกว่ามัน slow burn มาก ค่อนข้าง slow burn เลย คือแบบผมอยู่ในโรงแล้วก็แบบอะไรวะ มาให้กูดูชีวิตประจำวันของลุงแมคคอยที่แบบใช้ชีวิตอย่างกับคู่เกย์กับหมอเอนโซอะอะไรวะ วันๆก็มีแต่แบบ เอ้ยเดี๋ยวฉันไปซื้อปลาให้ เอ้ยวันนี้กินข้าวกับอะไร คุณยังไม่หายนะ อย่าเพิ่งรีบลุก อารมณ์เหมือนคู่เกย์ในเรือซอบอัดเลยอะคือผมแบบโอ้ยอะไรวะ แล้วเมื่อไหร่มันจะฆ่ากันสักทีวะ <laughs> คือที่ผมมาดูหนังเรื่องนี้คือเพราะอยากมาดูฉากแอคชั่นแล้วนะ ถึงแม้จะรู้อยู่แล้วว่าฉากแอคชั่นมันไม่ได้หวือหวาเท่าจอห์นวิกก็ตาม แต่ก็ชอบเหมือนกัน จากในภาคที่2ที่เคยดูมา แกก็ออกแนวแบบ anti-hero อ่ะ เป็นคนดีที่ฆ่าคนเลว ถ้ารู้ว่าไอ้นี่เป็นคนเลวก็คือฆ่าหมดอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคน แล้วพอมาในภาค3เนี่ย ด้วยความที่ ชื่อพากย์ไทยด้วย พากย์ไทยก็เป็นชื่อปิดตำนานนักฆ่า จับเวลาตาย ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ภาคนี้จะเป็นภาคที่ลุงแกเกษียณหรือเปล่าวะ เพราะในต้นเรื่องเนี่ย จากที่แกไป หาเงินเกษียณของลุงช่างก่ออ่ะ แล้วแกโดนไอเด็กนั้นยิงกลางหลังอ่ะ แล้วคือแบบเสียท่า เดินแทบไม่ไหวเลย คืออารมณ์เหมือนแลมโบ้5ที่แบบเป็นสุดยอดนักฆ่าที่แก่งากแล้วอะ เริ่มหมดน้ำยาแล้วอะ แล้วทีนี้ก็ถูกไอ้ตำรวจนั้นช่วยไว้เนาะ แล้วก็ไปพาไปรักษากับหมอเอนโซ แล้วมันก็บาดเจ็บอย่างนั้นมา ครึ่งเรื่องเลย ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมันก็มีการแบบถ่ายทอดชีวิตประจำวันของ ลุงแมคคอยด้วยเนาะว่าแกทำอะไรบ้างแล้วก็แกได้ไปเจอกับไอ้กลุ่มเด็กแว้นก็คือกลุ่มของน้องไอ้วินเซนต์อะผมจำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรไม่รู้ เห็นโงเฮงละไอ้โล้นนี่มึงโดนแน่มึงต้องโดนลุงฆ่าแน่นอนสักวันแล้วก็เป็นจริงแต่ก่อนถึงฉากนั้นเนี่ยผมคิดว่าภาคนี้ลุงคงจะแบบบาดเจ็บทั้งเรื่องเลยมั้งคงจะสู้ใครไม่ค่อยได้หรอกมั้งแต่ปรากฏว่าไม่ใช่สุดท้ายก็อยู่รักษาจนหายแล้วก็กำลังจะกลับบ้านผมนี่แบบโอ้โห ไอ้น้องเอ้ยมึงจะรีบเผาบ้านไปไหน อดใจรออีกวันเดียวก็ได้อย่างน้อยแบบให้ลุงไม่คอยออกไปจากเมืองก่อนมึงค่อยเผาก็ได้นี่แหละความใจร้อนนี่แหละ <laughs> มึงรีบอ่ะสุดท้ายลุงก็ไม่ได้ออกจากเมืองก็ยังอยู่ต่อแล้วก็ตามเช็คบิลโอ้สมน้ำหน้ามึง ซึ่งภาคนี้ก็เป็นภาคที่เรียกได้ว่าดูเอาสะใจเลยอะ เพราะอะไรเพราะว่าแบบผมดูแล้วผมนึกถึงไอ้ละครสั้นอะละครคุณธรรมอะที่อยู่ใน YouTube อะที่แบบมันจะมีคนสองกลุ่มมีตัวเหยียดกับตัวนางเอกหรือพระเอกก็ตามก็ไอ้ตัวเหยียดเนี่ยจะเดินมาเจอกับตัวเอกก็จะแบบอีเธอนี่แบบ ชั้นต่ำทำงานต่ำๆเธอสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันเนี่ยรู้จักผู้บริหารนะฉันจะมาหาเขาฉันกำลังจะมาสมัครงานกับเขาเธอชั้นต่ำอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะอี อะไรเงี้ย และสุดท้ายก็คนที่โดนบูลลี่ก็จะเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วฉันคือประธานบริษัทอันนี้ก็เหมือนกันไอ้พวกเด็กแว้นก็แบบดูถูกเอ้ยอีลุงเป็นแค่มนุษย์ลุงอย่าเข้ามาเสอะเรื่องของฉันนะแต่พอสุดท้ายลุงเปิดเผยตัวว่า แท้จริงแล้วลุงคือสุดยอดนักฆ่าแล้วก็ฆ่าโอ้โหโคตรสะใจเลยบอกตรงฉากตอนท้ายนี่มันมากเลยนะเรื่องฉากแอคชั่นนี่ผมก็ชอบนะสำหรับภาคนี้ตอนที่ลุงเดนเซลโผล่ออกมาเนี่ยคือผมเห็นว่าแกก็แก่ประมาณนึงแล้วนะฉากบู๊แกเนี่ยแกน่าจะแบบบู๊ได้ช้าลงขยับร่างกายได้ช้าลงตามอายุนะผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าพอลุงแกเล่นในฉากนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันแบบมันรวดเร็วมากอะแล้วมันดุดันมากอะคือดูแล้วก็แบบ อันนี้แหละที่เรียกว่านักฆ่ามันต้องรวดเร็วแบบนี้แล้วก็ดุดันแบบนี้โคตรเท่เลยอะ แล้วก็ฉากบู๊กันในบ้านของไอ้วินเซนต์ตอนท้ายก็มันคือแบบ stealth kill ได้แบบโคตรน่ากลัวไม่อยากรู้ว่าลุงจะแบบโหดขนาดนี้มันมีฉากที่พี่โล้นโดนตัดหัวด้วยอ่ะโอ้โหโคตรหวาดเสียวเลยอ่ะ แล้วก็พูดถึงตัวร้ายอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมแบบตลกมากคือนั่งยิ้มในโรงเลยแหละจากหนังเรื่องอื่นนะตัวร้ายมันต้องวางแผนหลอกตัวเอกไปฆ่า แต่นี่คือลุงวางแผนหลอกตัวร้ายไปฆ่า ก็คือลุง ออกมาเฉลยแหละว่าลุงเป็นคนฆ่าน้องชายมัน <laughs> แล้วลุงก็บอกว่า ได้ฆ่าฉันได้ แต่อย่าฆ่าตรงนี้ไปฆ่าที่อื่น นะ มีการหลอกเขาไปฆ่าด้วยโอ้โห ลุงนี่สุดเกิน แถมพอแผนการฆ่าล้มเหลวไอ้วินเซนต์ก็กลับบ้านแล้วก็ไปประชุมกับลูกน้องยืนกินสปาเกตตี้ด้วยกันอยู่แล้วก็ประชุมประชุมนี่เครียดมากนะสุดท้ายสรุปแผนได้ว่าพรุ่งนี้กูจะไปเผาเมืองกูจะบุกเมืองพรุ่งนี้ทุกอย่างกูจะทำพรุ่งนี้แล้วก็ไปนอน ถึงเป็นตัวร้ายเขาก็เป็นคนนะเขาก็ต้องกินก็ต้องนอนนะ แต่ถ้าว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อคุณคิดจะทำอะไรแล้วคุณลงมือทำเลยอย่ามัวแต่รอ นี่คุณดูลุงแม่คอยเป็นตัวอย่างนี่ไม่รอถึงพรุ่งนี้ครับคือหลังจากแยกทางกันก็คือบุกมันบ้านเขาคืนนี้เลยฆ่าเขาคืนนี้เลยจบๆไป โคตรเด็ด แล้วก็ผมชอบมากเลยตอนที่แกแบบ stealth kill อะเดินมาอยู่ในเงาหลบอยู่ในเงาอะแล้วก็แบบมีแต่คนกลัวกลัวเงาอะแบบอารมณ์เดียวกับ แบทแมนโรเบิร์ตแพตตินสันเลยอะที่พวกผู้ร้ายมันจะไม่กล้าไปอยู่ใกล้ๆกับเงาคือกลัวกลัวคิดว่าแบทแมนอยู่ในนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือแบบโอ้โห อะไรในบ้านนั้นมีแต่แบบมีแต่ซอกมีแต่หลืบที่แบบเงาพาดเต็มไปหมดเลยคือเป็นสถานที่แบบโคตรอันตรายลุงแม่งโคตรเนียน โคตรเก่งสุดยอด แล้วก็มาในด้านพากย์ไทยบ้าง พากย์ไทยนี่ก็คือ voice over ที่เปิดเรื่อง The Equalizer มัจจุราชไร้เงา3ซึ่งคนที่พูดเปิดเรื่องเนี่ยก็เป็นพี่นัทเนาะคนที่ให้เสียงพากย์ทอเวอร์ชันแรก โอ้ผมนี่กรี๊ดเลยแทบอยากจะกรี๊ดในโรงเลยคือด้วยความที่เป็นติ่งนักพากย์อยู่แล้วแล้วก็เราก็อยากเห็นแกมาพากย์หนังอะซึ่งแกก็ได้มาพากย์จริงถึงจะไม่ได้พากย์เป็นตัวละครนะถึงจะมาเป็นแบบ voice over พูดแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็ดีใจแล้ว ส่วนลุงเดนเซลเนี่ยยังคงให้เสียงโดยอาแซม ก็คนที่พากย์Daredevil ใน No Way Home อันนี้ก็ชอบเหมือนกันชอบมากเพราะว่าเสียงแกโคตรเข้าโคตรได้เลยแกพากย์ได้ออกมาโคตรดีเสียงนุ่มโอ้โห สุดยอดใครที่เป็นแฟนพากย์ไทยก็ไม่ควรพลาด ครับผม คิดเห็นยังไงบ้างสำหรับหนังภาคนี้เนาะ ตัวผมชอบน่าจะชอบภาค2มากกว่าแหละ เพราะภาค2ก็มีลุงเปโดรปาสคาลด้วย แต่ภาค3นี่ก็ไม่ได้แย่นะแต่สำหรับทุกคนนะครับคุณชอบภาคไหนกันบ้างเนาะคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้สึกกันได้นะครับเนาะที่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ